YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 49 บาท 1 เดือนราคาเพียง 109 บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และก็โปรโมชั่นมากมาย หรือว่าจะเป็น YouTube Premium รายปีเพียง 449 บาท เงื่อนไขตามที่ร้านค้ากำหนด และยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ากว่า 70,000 คน แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ @duckpm เลยครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวประจำวันที่ 4 ธันวาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของเอเลียต แอนเดอร์สันห้องเครื่องตัวเก่งของทีมเจ้าป่าฟอเรสต์โดยล่าสุดนะครับทางลอรีวิทเวลได้ยืนยันเข้ามาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชัดเจนเลยครับกับเป้าหมายในปี 2026 ของสโมสร นั่นคือการเสริมกองกลาง และก็มีเอเลียต แอนเดอร์สันเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งและอีกชื่อนะครับที่น่าสนใจนั่นก็คืออดัมวอร์ตันแดนกลางจากคริสตัลพาเลสที่ก็อยู่ในข่ายที่สโมสรต้องการจะดึงตัวมาร่วมทีมเช่นกันโดยที่แมนยูไนเต็ดเรานะครับก็มองว่าทั้งสองรายนะเป็นกองกลางที่มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน และก็เป็นตัวเลือกที่ถูกพิจารณาอย่างจริงจังที่สุดณเวลานี้ของทีมแล้วนั่นเองครับ มาต่อกันที่อีกรายงานที่เป็นข่าวแรงเลยนะครับจากทาง ESPN กับเรื่องของมาเนลกาเต้แดนกลางชาวอุรุกวัยที่ฟอร์มในปีนี้ครับร่วงยาวและก็หลุดไปนั่งสำรองถาวรแล้ว ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะพิจารณาปล่อยแข้งวัย24 ปีในตลาดมกราคมที่จะถึงนี้ทันทีถึงแม้ว่าจะเพิ่งเซ็นเข้ามาได้ปีกว่าๆเท่านั้นด้วยค่าตัวที่แพงถึง 50 ล้านปอนด์จากปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่เมื่อตัวนักเตะไม่สามารถที่จะทำได้อย่างที่สโมสรคาดหวัง และก็แทบไม่ได้มี Impact ในทีมเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นครับการปล่อยออกจากทีมเพื่อระดมทุนไปกับกองกลางตัวใหม่ จึงเป็นสิ่งที่สโมสรมองว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แต่ถึงจะอย่างนั้นครับข้อเสนอที่เข้ามาสำหรับมาเนลกาเต้นั้น ก็ต้องเป็นตัวเลขที่เหมาะสมเท่านั้นด้วยที่แมนยูไนเต็ดจะรับพิจารณานั่นเอง มาต่อกันที่ข่าวสำคัญกับเรื่องราวของบรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีมล่าสุดนะครับอยู่ที่ร็อบดอสันนักข่าวคนดังจาก ESPN นะระบุมาว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสเหมือนจะมีอาการเจ็บเล็กน้อยครับติดตัวมาจากเกมนัดล่าสุดที่บุกไปชนะพาเลส 2-1 และอาการดังกล่าวของเจ้าตัวก็ยังดูไม่ดีขึ้นเลยทำให้ในเกมคืนนี้ที่จะพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับมีโอกาสที่กัปตันทีมวัย 31 ปีจะไม่ได้ลงสนามช่วยทีมซะด้วย ซึ่งตอนนี้ครับทุกอย่างเนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันจากรูเบน อาโมริมกุนซือของทีมแต่อย่างใดและคงต้องไปลุ้นกันในช่วงที่รายชื่อออกมาเอาแล้วครับแต่อย่างไรก็ตามนะหากบรูโน่เจ็บและก็ไม่ได้ลงจริงๆก็ยังมีคอบบี้เมนูที่รอ standby อยู่แล้วแต่ถ้าว่าจะทดแทนการขาดหายไปของบรูโน่ได้มากแค่ไหนก็คงต้องลุ้นดูแหละครับ มากันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมกับประเด็นที่น่าสนใจก่อนที่จะพบกับเวสต์แฮมในค่ำคืนนี้นะครับไปกันที่ตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งซ้ายที่ตอนนี้ลิซันโดร มาร์ติเนสเจ้าของตำแหน่งคนเดิมกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วแต่ทว่าลุคชอที่ได้รับโอกาสในตำแหน่งดังกล่าวตั้งแต่เปิดซีซั่นนี้มาก็กำลังมีผลงานที่ดีเลยครับดังนั้นนะจุดนี้จึงเกิดคำถามว่าแล้วรูเบน อาโมริมจะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไง ซึ่งต่อประเด็นนี้นะครับรูเบน อาโมริมได้ชี้แจงมาว่า นักเตะต้องต่อสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเอง และเราก็ได้พูดคุยเรื่องนี้กันเป็นกลุ่มเมื่อปีที่แล้ว ผมบอกนักเตะเสมอว่าเราต้องคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้ เพราะหลายคนไม่มีประสบการณ์ในการลงเล่นเพียงสัปดาห์ละ1นัด ซึ่งมันก็ย่อมทำให้บางคนรู้สึกผิดหวัง แต่ละเกมมีตำแหน่งตัวจริงเพียง 11 ตำแหน่ง ที่เหลือต้องแข่งขันเพื่อแย่งชิง ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นโอกาสเลยล่ะ หน้าที่ของผมนะคือการตัดสินใจเลือกผู้เล่นเหล่านั้น ส่วนการกลับมาของลิซันโดร มาร์ติเนส แน่นอนว่าเขาเป็นนักเตะที่มีคาแรคเตอร์สูง หลังจากต้องพักไป1ปี เขาต้องการพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วมาก และเราเองก็ต้องค่อยๆจัดการมันไปทีละขั้น เขารู้สึกตัวเองว่าแข็งแกร่งขึ้นมากแล้ว และเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จะช่วยทีมให้เล่นได้ดีมากขึ้น ผมมีความสุขมากนะที่เขากลับมาช่วยเราแล้ว จากนั้นครับรูเบน อาโมริมก็ได้พูดถึงเลนี่โยโรกับฟอร์มในช่วงหลังของเจ้าตัวที่ดู drop ลงไปเยอะ โดยเฉพาะในเกมล่าสุดกับคริสตัลพาเลสที่โดนวิจารณ์อยู่พอสมควร ซึ่งรูเบน อาโมริมนะครับได้ชี้แจงมาว่า ผมได้คุยกับเขาไปแล้ว เพราะเขาทำพลาดและดูเล่นได้ลำบากในช่วงหลัง เขาอยากทำทุกอย่างให้มันดีมากๆ เขากำลังเติบโตจากการลงเล่นและก็จากความผิดพลาด แน่นอนว่ามันไม่ง่ายสำหรับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เขารู้ว่ามันไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดของเรา แต่เขาจะพยายามให้ดีมากขึ้น จากนั้นครับรูเบน อาโมริมก็ได้พูดถึงสถานการณ์ของคอบบี้เมนูที่ยังคงเป็นประเด็นที่พูดถึงกับโอกาสลงเล่นของเขาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งกับเรื่องนี้ครับทางรูเบน อาโมริมได้ชี้แจงว่า ผมน่ะไม่มองชื่อหรือว่ามองหน้าใครก่อนที่จะเลือกลงเล่น ผมคิดอย่างเดียวว่าแค่ต้องการชัยชนะ และผมก็จะเลือกนักเตะที่ให้โอกาสเราชนะมากที่สุด ถ้าคุณพร้อมและมีผลงานดี คุณก็จะอยู่ในทีม ผมจะไม่ถอดใครออกไปโดยไม่มีเหตุผล มันเหมือนกันสำหรับคอบบี้เมนู และก็เหมือนกับทุกคนนั่นแหละ ผมจะเลือก 11 ตัวจริงที่ดีสุดสำหรับแต่ละเกม มากันที่อีกประเด็นที่น่าสนใจนะครับกับโอกาสลงเล่นของเชเลซี่ดาวรุ่งวัย 18 ปี ที่ตอนนี้รูเบน อาโมริมก็ยืนยันว่าวันอาทิตย์รายนี้ครับพร้อมจะเล่นให้ทีมชุดใหญ่แล้ว แต่เขาเองก็ยังบอกไม่ได้ว่าโอกาสจะมาถึงตอนไหน ซึ่งรูเบน อาโมริมนะครับได้ชี้แจงมาว่า ก่อนอื่นเลยต้องอธิบายรูปแบบการเล่นของเราในทุกวัน เพราะว่าถ้าคุณรู้สึกสบายใจจะไม่เกิดความลังเล จากนั้นก็ต้องทำงานด้านร่างกาย และก็ให้เวลาเขาเมื่อมาซ้อมกับเรา เพื่อให้เข้าใจว่าความเร็วเกมมันแตกต่างจากชุด U21 อย่างสิ้นเชิง และสำหรับเชเลซี่นะตอนนี้ผมบอกเลยว่าเขานะพร้อมกับเกมพรีเมียร์ลีกแล้ว แต่ผมเองก็ยังบอกไม่ได้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ที่เขาจะได้ลงเล่น หลังจากนั้นครับรูเบน อาโมริมก็ได้ปิดท้ายด้วยการพูดถึงมาดิอุส คุนยาแนวรุกตัวสำคัญของทีมที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บ และก็พร้อมจะลงเล่นในเกมคืนนี้กับเวสต์แฮมแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อพูดถึงเรื่องจำนวนประตูและก็แอสซิสต์ของเขาตั้งแต่ย้ายมาน่ะยังถือว่าน่าผิดหวัง อย่างไรก็ตามครับรูเบน อาโมริมก็ไม่อยากจะไปกดดันนักเตะมากเกินไป ซึ่งกับเรื่องนี้ครับอาโมริมได้ชี้แจงมาว่า ในบางครั้งผมก็ทำให้นักเตะของผมลำบากเวลาที่ผมพูดอะไรบางอย่างออกไป สิ่งที่ผมหมายถึงก็คือผมคิดว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะยิง อยากจะแอสซิสต์แต่เขาก็มีความสุขกับการได้ลงเล่นนะ นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผมคิดว่าเขาผิดหวังแหละตอนที่ต้องพักไป2เกม เขาผิดหวังเพราะว่าเขาอยากจะลงเล่น เพราะว่าเขาจะมีความสุขเวลาได้เล่นฟุตบอล และนั่นเป็นสิ่งสำคัญมากในทีมของเรา การที่เด็กๆเล่นอย่างมีความสุข และต้องการความท้าทายและก็แรงกดดัน ซึ่งเขาเป็นคนแบบนั้น ดังนั้นผมคิดว่าการหยุดเล่นไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเขาเลย และแน่นอนเมื่อเขามีนักเตะหลายคนทำผลงานได้ดีมากกว่า โดยเฉพาะในตำแหน่งของเขาเอง ดังนั้นเขาจึงไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ และก็ไม่ค่อยมีความสุข แต่บางทีในเกมคืนนี้เขาก็อาจจะมีโอกาสกลับมาลงสนามอีกครั้ง แล้วก็ยิงประตูหรือว่าแอสซิสต์ได้ มากันที่บทสัมภาษณ์ของเมสันเมาท์แนวรุกหน้าหล่อของทีมนะครับโดยเจ้าตัวนายยอมรับว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านแท็กติก การเตรียมตัวก่อนเกม และก็การวิเคราะห์ข้อมูลทีมคู่แข่งที่เจาะลึกลงกว่าอดีตมากๆ ไหนจะยังมีการใช้ลูกนิ่งที่กลายเป็นอาวุธเด็ดของแต่ละทีมไปแล้วด้วยเช่นกัน ซึ่งกับเรื่องนี้ครับเมสันเมาท์ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง MUTV ว่า ผมคิดว่าแม้กระทั่งตั้งแต่ผมลงเล่นนัดแรกในพรีเมียร์ลีกทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้มีรายละเอียดมากมายที่ถูกใช้เข้าไปในเกม รายละเอียดมากมายที่มาจากนอกสนามเกี่ยวกับการวิเคราะห์ทีมคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุม หรือว่าการพยายามหาช่องโหว่เล็กๆในคู่แข่ง หรือในระบบการเล่น และการเตรียมแท็กติกเพื่อต่อกรกับทีมแต่ละทีม มันมีรายละเอียดเล็กๆที่ส่งผลใหญ่ในเกม และตอนนี้คุณจะเห็นว่าจำนวนประตูจากลูกตั้งเตะเพิ่มมากกว่าปีก่อนๆในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอย่างชัดเจน มันแสดงให้เห็นว่าตอนนี้คุณต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่าง และแค่ประตูเดียวจากลูกตั้งเตะที่คุณเสียอาจจะทำให้คุณแพ้ในเกมได้ ดังนั้นคุณต้องพร้อมสำหรับมันเสมอเลย และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 4 ธันวาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ